เสด็จแม่ ทำไมกันเนี่ย
มายังไงอ่ะ
โอ้ เสด็จแม่ สีประภา ดูหรือไม่น่า แบบนี้ มาให้ เขาเบียดเสียดสี ทำไม
ไม่เอาไม่พูด หรืออยากจะลองมั่ง
อีหนู อีหนูอย่าเพิ่งด่าแม่แม่ใส่เสื้อยกทรงก่อนลูก
เสด็จแม่ ไงลงมาจากตำหนักเสด็จแม่เดี๋ยวนี้นะ
ไม่ลงจะทำไง
ดูหรือเสด็จแม่ สีประภา แม่ ไม่น่าแบบนี้
หยุดนะ
มาให้เขาเบียดเสียดสี โดยที่ไม่กลัวมีข่าว
เจ้าเป็นลูกนะ
จะเปรียบเสด็จแม่ สีประภา และเหมือนนาวาใหญ่โต
รู้ได้ยังไงวะ
ไอ้หลวง สำแดง เป็นจิงโจ้ มาคอยยอ เขย่า
หมดเลยกูหมดเลย
นี่แม่
รู้ได้ไง
คงเลี้ยงจิงโจ้
โอ้ยอีหนู
เอาไว้ให้มันยอ สำเภา
อีหนู แม่เป็นแม่เจ้านะลูก
ปาคอลอกลายข้าชอบ
อย่าเพิ่งกล่าวหาสาเหตุ
เสด็จแม่ หมายความว่ายังไงไหมคะ
แม่กิเลสตัณหา แม่ยังไม่แก่ชรา อย่าเพิ่งมาว่า มากล่าว มาแอบรัก ซ่อนเล่น
เสด็จแม่
โปรดจงได้เห็นใจเรา
ทำไมเสด็จแม่ทำ
ไม่ได้จะรู้ด่าว่าแม่อยู่ตรงนี้นะ
โอ้แม่บุญเหลือเนื้อเย็นพี่อยากจะเล่นงอกบท ก็เพราะไฟรักของพี่ไม่หมด น้องไม่ต้องกด ขัดเอา ถ้าน้องได้ค้างกับพี่สักคืน
ทำไม
รับรองหายมึนสางเมา
พูดอะไรเนี่ย กำลังหน้าสิ่งหน้าขวาน
เสด็จแม่ สิ่งที่ลูกเห็น ในสิ่งที่แม่ทำ มันหมายความว่ายังไงไหมคะ
ลูกหญิง สิ่งที่เจ้าเห็นเมื่อกี้เนี่ย ไม่ต้องให้แม่อธิบาย มันคือความจริง
เสด็จแม่ ทำไมเสด็
พ่อของเจ้า มันถึงแก่ชราไปถูกอกถูกใจ คนแก่อยู่ด้วยมันก็น่าเบื่อ หลวงสำแดงให้ความสุขกับแม่ เจ้าเป็นลูกไม่มีสิทธิ์มาด่าว่าแม่ สิ่งที่เจ้าเห็นวันนี้แม่ขอร้อง ห้ามนำเรื่องนี้ไปบอกกับใคร
เสด็จแม่เลยค่ะ หม่อมฉันรู้ ว่าสิ่งที่เสด็จแม่ทำมันคือความสุขของเสด็จแม่ แต่ความเจ็บช้ำมันอยู่ที่ห้องนี้ ก็ได้ หม่อมฉันจะไม่บอกเสด็จพ่อแต่หม่อมฉันจะป่าประกาศให้ทั่วเมืองเลยว่าเสด็จแม่มีชู้
หยุดนะ
หม่อมฉันไม่หยุด
หลวงสำแดง เห็นแล้วใช่ไหม ว่าบัดเดี๋ยวนี้ความมันแตกแล้ว เป็นเอาไว้ไม่ได้ เราขอร้องลูกเราแล้ว แต่ไม่เป็นผลสำเร็จ หลวงสำแดง คงจะรู้สินะ ว่าวันนี้มันเกิดอะไรขึ้น ฉันมอบหน้าที่นี้ให้กับท่านจัดการด้วยแล้วกัน
เสด็จแม่เสด็จแม่
ที่มีให้อยู่ไม่ยอมอยู่
ไอ้หลวงสำแดง
หมูเขาจะขึ้นคานดาว นี่ ในเมื่อเธอดิ้นรนเอาอย่างนี้ดีกว่าฉันจะเปิดโอกาสให้ มาเป็นกิ๊กฉันไหม
ตายฉันตายฉันก็ไม่ยอมหรอกไอ้คนบ้าไอ้คนเลว
ว่าฉันบ้าว่าฉันเลวอย่างนั้นเหรอ ในเมื่อมอบทางรอดไม่ยอมถ้าเช่นนั้นแล้วก็เสียดายเหลือเกินที่เธอจะต้องตายทั้งที่
ช่วยด้วยเสด็จแม่
หลวงสำแดงคิดจะปิดปากองค์หญิงสุวรรณีเพื่อไม่ให้ล่วงรู้ไปถึงราชบุตร